ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนมกราคม พศ 2569 ภาพรวม เดือนนี้เป็นช่วงเริ่มต้นที่ต้องตั้งหลักให้มั่น งานและชีวิตมีความคึกคัก มีภาระรับผิดชอบเพิ่มขึ้น แต่เป็นภาระที่นำไปสู่ความก้าวหน้า หากวางแผนดีจะเห็นผลชัดเจนในระยะยาว ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน แต่ต้องแสดงความจริงใจและความสามารถอย่างสม่ำเสมอ งาน มีโอกาสเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ภาวะผู้นำ คนเกิดวันอาทิตย์จะโดดเด่นเรื่องการตัดสินใจ แต่ควรระวังความใจร้อนหรือยึดความคิดตนเองมากเกินไป งานที่เกี่ยวกับการบริหาร การขาย การเจรจา หรือการเป็นหัวหน้าทีมให้ผลดีเป็นพิเศษ การเงิน รายรับมีเข้ามาต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากงานหลักหรือผลงานที่ทำมานาน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนหรือผลตอบแทนพิเศษ แต่รายจ่ายก็สูงตาม โดยเฉพาะเรื่องครอบครัว บ้าน รถ หรือการลงทุน ควรหลีกเลี่ยงการค้ำประกัน และการใช้เงินตามอารมณ์ ความรัก คนโสด มีโอกาสพบคนถูกใจจากเรื่องงาน หรือการติดต่อทางธุรกิจ ความสัมพันธ์เริ่มจากความเคารพและการช่วยเหลือกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์จริงจังมากขึ้น อาจคุยเรื่องอนาคต การเงิน หรือที่อยู่อาศัย ระวังคำพูดแรงโดยไม่ตั้งใจ สุขภาพ ควรระวังความเครียด ปวดศีรษะ ความดัน หรืออาการอ่อนล้าจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ แนะนำให้จัดตารางชีวิตให้สมดุล และออกกำลังกายเบาๆ สม่ำเสมอ เคล็ดลับเสริมดวง วันมงคล วันพุธและวันศุกร์ สีเสริมดวง สีแดง สีทอง สีส้ม ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคค่าไฟวัด จะช่วยเสริมบารมีและความก้าวหน้า สรุป มกราคม 2569 เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นอย่างมีความรับผิดชอบ หากอดทน ใจเย็น และวางแผนรอบคอบ คนเกิดวันอาทิตย์จะเห็นเส้นทางความสำเร็จชัดเจนขึ้น ทั้งงานและชีวิตส่วนตัว